ภูมิใจละ
ครับ
อืมให้มันได้คู่งวดคู่งวด
ครับ
งวดละแสนสองแสนหลายงวดมันก็สิเป็นล้านตัวเนาะ
แม่นครับผม
อืม ลองเบิ่งซั่นแหล้วอืมสะสมไปเดี๋ยว
ให้ติด
สะสมไปได้
ให้ตามปู่ไว้
ตามปู่ไว้เด้ออย่าไปไป
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราจะมาย้ำแนวทางต่องวดนะฮะต่องวดของปู่บุญมียี่สิบสองงวดกันนะครับผมปู่เน้นให้แล้วนะครับผมทำให้แล้วนะครับคือเลขออกปุ๊บสามารถต่องวดได้ทันทีนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้รับข่าวสารแนวทางใหม่ๆของทางช่องนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของหลวงปู่กันครับว่า งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปู่จะเน้นตัวไหนให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
ไปมันบ่เป็นตาอยู่ แล้วเขามาบวชสี่สิบ สี่สิบหกเนาะ สี่สิบหก ก็
ก็คือ
กับปัจจุบันนี่ก็ยี่สิบ ปีพอดี
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดมานี่แหละครับปู่
อืมแต่ปีสี่หก
สี่หกเหรอครับ
อืม
แล้วปู่ก็บอกแนวทางมาเรื่อยๆเลยครับปู่
บอก บอกมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ถูกตลอด
ถูกตลอด บ่ได้บ่ได้คุยเลย
โอ
อื้มถูกตลอด เทียละตัวเทียละ
ครับ
สองตัวสามตัวบนล่างไปยังซั่นน่ะ
ชุดชุดข้ามเสียนนี่แหละครับปู่
อืม
บ่ตะกี้บ่บ่เห็นชุดนี้
เอ้า
อ๋อ
ชุดชุดไหนครับปู่ที่ว่าถูก
เนาะชุดอันนั้น ชุดย่างจงกรมแล้วก็เดิน
อืม
เว้าคำใดออกคำนั้น
อ๋อครับ
เพราะว่าชุดชุดนั้นมัน มันบ่ทันป่วย
อ๋อ
กำลังกำลังแขวแขวคมอยู่แขวหลายอยู่ เดี๋ยวนี้แขวบ่มีแล้ว
<chuckles>
<laughs> โอ
<laughs> เอาส้องตัวก็เอาทอนเถาะ
เออ ครับ
ให้มันถูก <laughs> ขอให้มันถูก
ครับ
ตั้งแต่สมัยตะกี้มันมันแขวมีอยู่มันก็เลย เป๊ะๆฮอดสามตัวพู้นแหล้ว
ครับ
โอ้แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเป๊ะอยู่นะครับปู่
อืม แต่แต่เดี๋ยวนี้บางครั้งมันก็สามตัวก็มีอยู่
ครับ
ทางเอฟอืมทาง เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งอย่าอยากได้แต่สามตัวสามตัวจ๊ะๆเลย ให้ขอให้มันเข้าสองตัว ก็ภูมิใจละ
ครับ
อืมให้มันได้คู่งวดคู่งวด
ครับ
งวดละแสนสองแสนหลายงวดมันก็สิเป็นล้านตัวเนาะ
แม่นครับผม
อืม ลองเบิ่งซั่นแหล้วอืมสะสมไปเดี๋ยว
ให้ติด
สะสมไปได้
ให้ตามปู่ไว้
ตามปู่ไว้เด้ออย่าไปไปเฮ็ดอย่าไปนำผู้อื่น
ครับ
ตามปู่บุญมีตาเสือไว้จะไม่ผิดหวังเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ตาเสือคือแขน
<laughs> ตาเสือนี่คือที่แขนนะครับปู่
เพราะว่าปู่บุญมีมันหลายปู่
ครับ ครับ
เนาะเขาเจ้าก็ลง
อ๋อ
สังเกตเบิ่งแขนปูนบ่ครับ
อ่าสังเกตเบิ่งแขนปู่แล้วก็
ครับ อืม
อ่าเบอร์โทรศัพท์แน่
อืม
บอกมาหลายๆ
ครับ
ผู้แล้วล่ะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็ม
อืม
อืม
ันก็ต่างกันอยู่
ครับผม
ครับ
อืมแต่ว่าอยู่บ้านนาบัว
ครับ
อืมอยู่บ้านนาบัวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
อยู่บ้านนาบัวยังซ่องนี่ละ
ครับผม
มันติดกันอยู่นี่ละ
อืม งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดแล้วครับปู่
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดรุ่นปัดฝุ่นปัดใบไม้พุ่นละงวด
โอ
อืม
อืม
้
รุ่นชัวปึกพุ่นละ
ครับ
อืม
จองป้ายแดงเลย
จองป้ายแดงเลยล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อีกเหมือนเดิม อ่า
<chuckles>
บ่แม่นคุย
อืม
ไม่ได้คุยนะปู่เนาะ
หลังเอ่อมาบ่ได้คุยกันหลังคาปูบ่สิคันคุยหลังคาปูก็บ่แล้วต้นแล้วเออ
<laughs>
ต้องเอาความจริงตัวมาเว้าแม่อืม
ครับผม
ครับ
ขอให้หลังคามันแล้วตัวอืม
อืม
ให้มันแล้วแล้วก็สิเซาเมียละบัดนี้
ครับ
อืม แล้วศาลาแล้วก็สิเซาเมียพักผ่อน
แต่เข้าพรรษานี่ก็ยังปล่อยอยู่นะครับปู่
อืม ปล่อยพรรษาก็หลุดเลยบ่ได้เกี่ยวกับพรรษา
ครับผม
อืมหลุดเลย
อืม
ในภายในปีนี้หกหกนี่
คือจะไม่ให้หลุดเลยใช่ไหมครับผม
อืมบ่ ก็ มันก็ คิดว่าที่บ่ให้หลุดพุ่นล่ะแต่ว่ามันก็บ่แน่นอนเนาะ
ครับ
อืม ก็บ่แน่นอน แล้วก็ บางที่มันก็ มันก็เมียมันก็พักก็เป็นได้เลขก็ได้
<laughs>
<laughs> ก็เลขเมียพักนี่มัน
ครับ
มันก็หยุดก็เป็นเด้ออันลางเที่ย
ครับ
อืม
คือให้จองป้ายแดงเลยนะครับปู่
อืมในจองป้ายแดงรถตั้งแต่นี้ไปฮอดปี อันหกเจ็ดนี่มันก็สิบ่หลุยบ่อันป้ายแดงหั่น
อืม
<laughs>
คือชุดนี้คือปู่ก็มั่นใจเลยนะครับเนาะ
อืม เออมั่นใจอยู่
ครับ
ตอน ตอนนี้ก็ไล่
คือ
เบิ่ง
ที่ปู่ทำมานะตั้งแต่ปีสี่เจ็ดใช่ไหมครับปู่
เอ่อ
ปีสี่เจ็ดเป็นต้นมานะครับ
อืม
จนถึงปีนี้กี่ปีแล้วครับปู่
ครับเอ่อ บ่มันยี่สิบแล้วบ่
โอ้
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วก็
โอ้บ่ธรรมดาเดะ
อืม
สี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีเนี่ย เลขนี่ เลขที่เขาแทบทุกปีแทบทุกเดือน
อืม
บางที่ก็บาท บางที่ก็บางงวดหนึ่งก็เขา มัน
ถึงว่าเขาทุกเดือน
เข้าทุกเดือน
แต่ว่าบาแค่งวดเดียวเท่านั้น
ฮะ เออบางวดเดียว
อืม ครับผม
อืม เลขนี่เว้นแต่สิบอก
อืม
เอ่อเว้นแต่สิบ่บอก
อืม
เมื่อใดอันเดือนใดปีใดอารมณ์บ่ดีก็บ่บอกเด้
<laughs>
<laughs> ถ้าให้เขาเจ้าก็ยังถูกเนาะ
เออ หัวเราะก็คือกระถือก
เออหัวเราะก็ถูกให้ก็ถูกเว้ยล่ะ
<laughs>
มันสิส่ำใดเนาะ
เออ
อืม
ครับ บ่ธรรมดานะครับพี่ครับขั้นหูจักปูตั้งแต่สมัยยี่สิบปีขึ้นหลังนี่
อืม
โอ้
โอ้ยบ่ต้อง
เนาะ
เออบ่ต้องไปไสเลยลง
ไปไสเลยเฮา อืม
ถ้าสมัยตะกี้มัน บอกคำใดออกคำนั้นได้สามตัวเป๊ะๆเลยเด้
ครับ อืม
พอ จนได้โดดแค่พุ่นแล้ว
โอ้
อืม
อืม แบบไหน
แค่ผ้าหักเนาะ <laughs> คนหลาย
<laughs> โอ้
โอ้
เออ
แค่ผ้าหักโดดแค่พุ่นแล้วมันคนนั่งหลายเนาะ
เออ เออ
อืมคือบอกถูกจนเขามาเต็มวัดเลยครับปู่
อืม เออมาเต็มวัด ว่าป่าไผ่เนี่ยบ่ได้ถางเองเลยเด้อแปลนเออเติดเลย
โอ้ ครับ
ป่าไผ่
อืม
สมัยตะกี้มันป่าไผ่
แม่นแม่นครับอืมแต่ว่าคนคนเข้าไปนี่เหยียบแปดเบิดเลย
มันหกตัว ผู้ เออเพิ่น เพิ่นอยากได้เลขเพิ่นก็ถางตัวเนาะ
โอ้ติ
<laughs> เขาไปนอน นอนแล้วก็ถางถ่าเอาเลขตัว
เออครับ
ก็มือ มือนั่นมือนั่นเด้อปู่ที่บอกว่าซั่น
เออ
ก็ถ่าแล้วบัดนี้ถางพากันเอาข้าวเอาน้ำไปหุง
อืม
กินอยู่ในวัดนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
ข้าวน้ำ
อ๋อ
ไปนอน
เฮ้ย
ถ่า
ที่ที่จริงแล้วนี่เอ้าเดี๋ยวคุยกันเนาะ
ครับ
อืม
ก็คือ ปู่ก็ยังเน้นชุดข้ามเสียนต่องวดเลยนะครับปู่
อืม อืม
คือ เลขออกปุ๊บสามารถต่องวดได้ทันทีนะครับงวดนี้งวดที่สิบเอ็ดนะครับผม
อืม
อืมงวดนี้สิบเอ็ดงวดแล้วตั้งแต่ลงคลิปมานี่เนาะ
เออ
ครับ
ครับเนาะ
สิบเอ็ดงวด
ครับแต่แต่บ่ได้ลงอันอีก
อืม
แต่บ่ได้ลงเนี่ยนับบ่ได้แล้วเพราะ
นับบ่ถ้วน ครับผมอืม
อืม ถ้ามาอยู่นี่ก็ลงเรื่อยอยู่เล่นเอ่อเฮ็ดเรื่อยอยู่
ครับ ครับ
อืม
เฮ็ด แต่บ่บอกผู้ใดเด้
เอ้า
โอ้
มาตะกี้บ่บอกผู้ใด
ครับ
อืม
แต่บอกก็แค่เอ่อบอกซุมมาจังหันเขาเจ้าก็ได้เที่ยละพันเที่ยละห้าร้อย
อืม อ๋อ
พอได้เงินซื้อของมา ใส่บาตรนั่นละ
อ๋อครับผม
อืม ซื้อของมาจังหันจังเพลนั่นล่ะ
ครับ
บ่ได้เว้าเป็นกิจลัก กิจจลักษณะ
ครับ
เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นชุดข้ามเสียนนะครับผม ครับเก็บหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของหลวงปู่นะฮะ ทำมาตั้งแต่พศสี่สิบเจ็ดนะครับผมจนถึงทุกวันนี้พศหกหกแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผม ครับยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านพิจารณาดูนะครับเลขปู่บุญมียี่สิบสองงวดนะครับหรือว่าปู่บุญมีตาเสือ นะครับผม แนวทางของหลวงปู่วันนี้ต่องวดคือเลขข้ามเสียนยังไม่หลุดเลยนะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ แนวทางของหลวงปู่ครับผม ปู่บุญมียี่สิบสองงวดนะครับ ต่องวดทันทีนะครับเลขออกปุ๊บปู่สามารถต่องวดให้ทันทีนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ